มาครับนะครับสองห่อนี้นะครับเป็นสองห่อที่อยู่บนชั้นนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าสองห่อนี้จะมี SSR แบบนี้มาอีกหรือเปล่า รับชมพร้อมกันเลยครับล็อตนี้นะครับเป็นล็อตของวันที่หกนะครับเดือนสิบสอง เอ ศูนย์หก นะครับมาดูห่อที่สองครับดูซิว่านะครับจะมีใครทิ้ง SSR ไว้ให้บ้างหรือเปล่านะครับมาขอแบบทีละห่อเลยแล้วกันนะครับทีละห่อนะลุ้นกันครับกับห่อที่หนึ่งยากนะครับงานนี้อ่ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนอ๋อธรรมดาครับตกใจเลยห่อที่สองใบที่สองนะครับธรรมดานะครับมาดูห่อที่สองครับน่าจะธรรมดาแล้วธรรมดานะครับและธรรมดาครับโอเคนะครับชุดนี้นะครับสองห่อเป็นไปตามคาดหมายครับเป็น N หมดเลยนะครับโอเคลุ้นกันต่อไปนะครับกับ SSR